วันนี้คุณรู้สึกว่าคุณไม่กล้าที่จะทำอะไรบางอย่างหรือเปล่าคะ ถ้าวันนี้คุณรู้สึกว่าคุณไม่มีความกล้า คาเรนอยากจะบอกว่าคุณมีความโปรดปรานของพระองค์ที่ล้อมรอบตัวคุณไว้อะค่ะ เหมือนโล่กำบังอ่ะตอนนี้อยากให้นึกถึงโล่กำบังไว้นะคะ ไม่ใช่โล่อันเล็กๆกลมๆของกัปตันอเมริกานะคะว่าถ้าสมมติว่ายิงทุกด้านนี่ไม่รู้ว่าจะแบบจะบังตรงไหนดีนะคะ <laughs> เพราะมันเล็กนิดเดียว แต่ว่านึกถึงโล่กำบังของสมัยก่อนเลย อันที่แบบว่าใหญ่ๆเลยนะคะ ที่แบบตั้งแต่อกหรือคอเนี่ยค่ะ จนกระทั่งแบบขาเป็นอะไรที่แบบยาวแล้วก็ปกคลุมมากเลยอะค่ะ นึกออกกันแล้วใช่ไหมคะอ่ะตอนนี้อยากจะให้คุณไปดูในสดุดีบทที่ห้าข้อที่สิบสองที่บอกว่า ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าแน่ทีเดียวพระองค์ทรงอวยพรคนชอบธรรม ความโปรดปรานของพระองค์เป็นดังโล่โอบล้อมพวกเขาไว้ ช่วงแรกของอ่าข้อนี้นะคะก็บอกว่าพระองค์ทรงอวยพรคนชอบธรรมแล้วก็รู้กันนะคะว่าเพราะสิ่งที่พระเยซูทำบนไม้กางเขนเราก็เป็นคนชอบธรรมในสายตาของพระองค์แล้วนะคะแล้วก็ความโปรดปรานของพระองค์เป็นดังโล่โอบล้อมพวกเขาไว้ถ้าในฉบับภาษาอังกฤษนะคะจะเรียกว่าคำว่า cover cover นี่ก็คือปกคลุมนะคะแล้วก็ในคำแปลอีกฉบับหนึ่งนะคะใช้คำว่า surround ภาษาไทยก็คือล้อมรอบเพราะฉะนั้นความโปรดปรานของพระองค์นั้นนะคะทั้งปกคลุมแล้วก็ล้อมรอบตัวคุณไว้อะค่ะเห็นภาพไหมคะอ่ะถ้านึกไม่ออกนะคะเราไปดูภาพด้วยกันความโปรดปรานของพระองค์กำลังปกคลุมแล้วก็ล้อมรอบตัวคุณไว้แบบนี้เลยล่ะค่ะ แล้วก็ลองคิดดูนะคะว่าถ้าเรารู้แล้วก็ทุกๆวันเราตื่นเช้าขึ้นมาแล้วเราก็รู้ว่าเฮ้ยความโปรดปรานของพระองค์นั้นทั้งปกคลุมทั้งล้อมรอบเราไว้อย่างนี้ทุกวันเลยเราจะมีความกล้าขนาดไหน เราอาจจะกล้าที่จะพูดในที่ประชุมที่ทำงานเราอาจจะเสนอไอเดียมีความกล้าที่จะเสนอไอเดียเสนอความคิด หรือว่าอาจจะเป็นความกล้าที่จะเริ่มธุรกิจที่พระเจ้าใส่ไว้ในใจมาตั้งนานแล้วหรือเป็นพันธกิจที่พระเจ้าใส่ไว้ตั้งนานแล้วก็เออยังไม่ได้เริ่มทำสักทีหรือว่าเป็น proposal อะไรบางอย่างที่เราเคยเขียนไว้ตั้งนานแล้วก็วางอยู่ที่โต๊ะทำงานของเราเอ่อไม่รู้ว่ากี่ปีหรือว่ากี่เดือนนะคะแต่ว่าเราอาจจะกล้าขึ้นมาที่จะเอาไปให้ องค์กรเอาไปให้บริษัทเอาไปให้สถานทูตอะไรก็ว่าหรือว่าเราอาจจะไม่กังวลอีกต่อไปแล้วกับสิ่งที่คนอื่นเขาพูดหรือว่าสิ่งที่คนอื่นเขาคิดเกี่ยวกับเราหรือว่าถ้าคุณยังเป็นนักศึกษาอยู่นะคะคุณอาจจะมีความกล้าที่จะอยู่ต่อหน้าห้องเพื่อที่จะพรีเซนต์หน้าห้องโดยที่ไม่มีความกังวลเพราะว่าความโปรดปรานของพระองค์ปกคลุมแล้วก็ล้อมรอบตัวคุณไว้ค่ะ